กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะเรามาอยู่กันในเกม อ่า เราไม่ได้อยู่ในเกมสิ เราจะมาสอนโพสต์คลิปลง YouTube เนาะ มาคลิปนี้ คนส่งไปให้ YouTube โอเคเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะสอน
Sleep enough without, but I don't.
ซึ่งนี่ไม่เกี่ยวเนาะ ดัดแรก ต้องกดเลือกวิดีโอเนาะ กดเลือกวิดีโอ รุ่น Oppo ของผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย กดเลือกวิดีโอที่ตัวเองคิดว่าชอบ สีมันเป็นสีขาวอีกแล้วอ่ะ เออ กดวิดีโอเนาะที่คิดว่าชอบ กด แล้วจากนั้น กดส่ง เอา นี่กดส่ง กดไปที่ YouTube ทุกคนก็พิมพ์ตามใจเลย พิมพ์ตามใจเลย พิมพ์ตามใจเนี่ย นี่ไง นี่ไง พิมพ์ตามใจเลย แบบจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์เสร็จแล้วอ่ะ แบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย เออ พิมพ์ไปเลยเนาะทุกคน ผมจะพิมพ์มั่วๆนะ เพราะว่าผมเคยลงคลิปไปแล้ว ซึ่งใช่ เรากดบันทึก ไปถ่ายอีกแล้วคุณจะถ่ายอีกทำไมวะเนี่ย กดถัดไปตรงนี้เลยเนาะ ไปกดให้เลือกไม่วิดีโอนี้ไม่สร้างมาเพื่อเด็ก จะได้ อันนี้ได้ครับทุกคน มันจะได้แบบปลดล็อกให้เขาพิมพ์ได้ รอแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้โห นี่ไง เห็นไหมทุกคน แต่เดี๋ยวพวกเราเนี่ย คือผมเนี่ยทำอะไรเสร็จหมดแล้วไง นี่ผมเคยลงคลิปนี้ไปแล้ว อ้าว เพราะว่ามันมีคลิปแรกผมอยู่นะ คลิปผม มีอยู่หนึ่งอันที่หน้าปก ไง เห็นไหมทุกคนวิดีโอมันเหมือนกัน ความ